สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูต้มผักกาดดองกระดูกหมูครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ตัวน้ำซุปเนี่ยมีรสชาติหวานหอมกลมกล่อมนะครับ แล้วก็ตัวกระดูกหมูที่เราตุ๋นจนเปื่อยเนี่ยก็ยิ่งทำให้เมนูนี้อร่อยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ยิ่งวันนี้เราใช้ผักกาดดองสำเร็จรูปนะครับ ก็จะได้ทั้งความสะอาดแล้วก็รสชาติที่อร่อยนะครับ เราใส่ลงไปในน้ำซุปด้วยก็ทำให้น้ำซุปมันมีรสชาติหวานหอมกลมกล่อมนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆ แล้วน้ำซุปเนี่ยสดคล่องคอมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกเป็นซี่โครงหมูนะครับ เราใช้ประมาณ หนึ่งกิโลกรัมครับ ต่อไปเป็นน้ำเปล่าสำหรับทำน้ำซุป เราใช้ สอง ลิตรครับ ต่อไปเป็นผักกาดดองสำเร็จรูป เราใช้ประมาณ สอง ห่อนะครับ เราจะใส่ทั้งน้ำแล้วก็เนื้อด้วยเลยนะครับ ต่อไปเป็นรากผักชี สาม ราก กระเทียมจีนบุบประมาณ ห้า กลีบ ซีอิ๊วขาว สาม ช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชา พริกไทยป่น หนึ่ง ช้อนชา ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนชาครับ ต่อไปเป็นกระเทียมจีน เราสับหยาบๆนะครับ ประมาณ สิบ กลีบ เราจะทำกระเทียมเจียวครับ สุดท้ายเป็นต้นหอมผักชีขึ้นช่ายนะครับ เราใส่เพื่อเพิ่มความหอมครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรานำน้ำซุปตั้งไฟแรงครับ จากนั้นเราก็ใส่กระดูกหมูลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่รากผักชีบุบ แล้วก็กระเทียมบุบเพื่อช่วยเพิ่มความหอมครับ จากนั้นเราก็ต้มไปเรื่อยๆจนน้ำเดือดเลยนะครับ ระหว่างรอเราก็จะมาหั่นผักกาดดองรอกันนะครับ วันนี้ daddy เลือกใช้เป็นผักกาดดองแบบสำเร็จรูปนะครับ มันก็จะได้ความสะอาดแล้วรสชาติอร่อยด้วยนะครับ เพื่อนๆจะเลือกใช้แบบซองแบบนี้หรือจะเลือกใช้แบบกระป๋องก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบได้เลยครับ จากนั้นเราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำครับ พอเสร็จแล้วเราก็นำไปรวมไว้กับน้ำเลยนะครับ วันนี้เราจะใส่ทั้งน้ำแล้วก็เนื้อด้วยเลยนะครับ ตัวน้ำเนี่ยมันจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับ พอเราใส่เข้าไปในน้ำซุปแล้วเนี่ยมันจะกลมกล่อมแล้วก็อร่อยพอดีเลยนะครับ เรากลับมาดูที่น้ำซุปของเรานะครับ พอน้ำซุปเดือดแล้วมันจะมีฟองลอยขึ้นมานะครับ เราก็ช้อนฟองออกให้หมดนะครับ จากนั้นเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจนกระดูกเปื่อยเลยครับ ถ้ากระดูกของเราเปื่อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าเนื้อเนี่ยมันจะล้นออกมาจนเห็นกระดูกได้ชัดเจนเลยนะครับ หรือเราใช้ช้อนตักดูก็ได้นะครับ ถ้ามันหลุดออกง่ายๆก็แสดงว่าเปื่อยใช้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำน้ำแล้วก็เนื้อผักกาดดองเนี่ยใส่ลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็ปรุงรสครับ ใส่ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส เกลือ แล้วก็พริกไทยป่นช่วยเพิ่มความหอมครับ แล้วเราก็ตุ๋นต่ออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ผักกาดดองเนี่ยมันนิ่มลงนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็เตรียมตักใส่ชามเสิร์ฟได้เลยครับ เวลาเราเสิร์ฟเราจะโรยด้วยกระเทียมเจียวเพื่อช่วยเพิ่มความหอมนะครับ ตัวกระเทียมเจียวเราก็จะเจียวด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจนกระเทียมเหลืองกรอบนะครับ จากนั้นเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเตรียมนำไปโรยหน้าได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูต้มผักกาดดองกระดูกหมูครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ซดแล้วชื่นใจคล่องคอมากๆเลยนะครับ ตัวผักกาดดองวันนี้เราใช้ผักกาดดองสำเร็จรูปนะครับ ก็จะได้ทั้งความสะอาดแล้วรสชาติที่อร่อยด้วยนะครับ มีความกรอบ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับ ทำให้น้ำซุปเนี่ยมันมีความกลมกล่อมแล้วก็อร่อยขึ้นด้วยนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆ แล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ